Geotextile Thailand Podcast.
Geotextile เกรดงานวิศวกรรมสำหรับงานวิศวกรรมโยธาและงานปรับปรุงภูมิทัศน์
EP.9 Sub Drain หรือระบบระบายน้ำใต้ดิน ออกแบบยังไงให้ใช้งานได้จริง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Geotextile Thailand Podcast หลังจากที่เราได้พูดถึงเรื่องระบบระบายน้ำในงานสวน งานสนามกีฬากันไปแล้วในตอนก่อนหน้านี้ วันนี้ผมจะมาคุยต่อในหัวข้อที่ลึกขึ้น และเฉพาะทางมากขึ้น นั่นคือการออกแบบ Sub Drain หรือระบบระบายน้ำใต้ดินให้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงครับ เพราะปัญหาหลักๆที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือ น้ำท่วมขังใต้สนามหญ้า พื้นบล็อกตัวหนอนยุบตัวไม่สม่ำเสมอ สนามกีฬาที่ใช้งานไม่ได้หลังฝนตกหนัก และที่สำคัญ Drainage System ที่ติดตั้งแล้วแต่ใช้งานไม่ได้จริง เพราะอุดตัน หรือออกแบบไม่ถูกต้อง คำถามก็คือ เราจะออกแบบ Sub Drain ยังไง ให้ใช้งานได้จริง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ทำไมต้องมี Sub Drain เพราะชั้นดินที่แน่นจะทำให้ความสามารถในการซึมผ่านของน้ำลดต่ำลง และถ้าเราใช้วัสดุมวลรวมอื่นๆ อย่างหินหรือกรวด เพื่อเพิ่มการระบายน้ำ ก็อาจจะยิ่งเสี่ยงต่อการทรุดตัว หรือการจมตัวลงไปรวมกับชั้นดินเดิม น้ำที่ซึมลงดิน ถ้าไม่มีระบบระบายน้ำที่ดี มันจะขังสะสมอยู่ใต้ผิวดิน ทำให้ดินเน่าเกิดกลิ่นเหม็นอับ และเป็นสาเหตุหลักของการทรุดตัว ดินอ่อนตัว จนเกิดปัญหากับสนามหญ้า สนามกีฬา และงานภูมิทัศน์โดยตรง ยิ่งพื้นที่ใหญ่ขึ้น เช่นสนามฟุตบอล สนามกอล์ฟ หรือสวนสาธารณะ ยิ่งต้องการระบบ Sub Drain ที่ออกแบบถูกต้องและใช้งานได้จริง หลักการออกแบบ Sub Drain ที่ถูกต้อง เริ่มจากเข้าใจปัญหาน้ำขัง จุดที่มีโอกาสเกิดน้ำขัง เกิดจากอะไร มีปริมาณน้ำมากน้อยแค่ไหน ต่อมาเราจึงมากำหนดทิศทางการระบายน้ำว่าจะให้น้ำไหลไปทางไหน แล้วมาออกแบบวางท่อระบายน้ำ ซึ่งโดยมากสามารถใช้ท่อพลาสติกเจาะรู และหุ้มด้วย Geotextile เพื่อกรองดินไม่ให้ไหลไปอุดตัน โดยใช้ Non-woven Geotextile เพื่อกรองดินและเม็ดทรายไม่ให้ไหลเข้าไปอุดตันในท่อ Subdrain หรืออาจเลือกใช้ Drainage Cell สำหรับงานบนดาดฟ้า Roof Garden หรือสนามกีฬา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการรับน้ำและระบายน้ำให้ไหลได้เร็วขึ้น Geotextile บวกกับ Drain Pipe หรือ Drainage Cell ช่วยอะไรบ้าง Geotextile จะช่วยทำหน้าที่กรองดิน ป้องกันการอุดตัน ส่วน Drain Pipe หรือ Drainage Cell จะช่วยเพิ่มพื้นที่ว่างให้น้ำไหลผ่านได้สะดวก เมื่อรวมกันเป็น Sub Drain System จะช่วยให้น้ำระบายออกได้เร็ว ลดปัญหาท่วมขัง พื้นทรุดตัว และยืดอายุการใช้งานได้หลายสิบปีเลยครับ ข้อควรระวัง ไม่ควรใช้ Woven Geotextile เพราะระบายน้ำได้ต่ำ อาจทำให้เกิดการอุดตันได้ง่าย ต้องติดตั้ง Geotextile ให้ตึง เรียบ และพันรอบท่ออย่างถูกวิธี ต้องออกแบบความลาดเอียงผิวดินให้เหมาะสม เพื่อช่วยระบายน้ำที่ผิวดินด้วย และต้องวางระดับแนว Subdrain ให้เหมาะสม เพื่อให้น้ำไหลได้อย่างสะดวก เทคนิคเพิ่มเติม ขนาดท่อ Subdrain สามารถเลือกได้ตามปริมาณน้ำที่อาจเกิดขึ้น เช่น งานสวนในบ้านอาจใช้ท่อขนาดเล็กประมาณ 5-15 เซนติเมตร แต่ถ้าเป็นงานสนามกีฬา หรือสวนขนาดใหญ่ อาจใช้ท่อที่ใหญ่ขึ้นได้ถึง 50-100 เซนติเมตรครับ แล้วใช้ Non-woven Geotextile พันรอบท่อ เพื่อป้องกันดินไหลเข้าไปอุดตัน อาจเติมกรวด หรือหินรอบท่อ แล้วห่อด้วย Non-woven Geotextile อีกชั้น เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ในการรับน้ำ เลือก Drainage Cell ที่เหมาะสมกับงาน เช่นสนามฟุตบอล ต้องการรับแรงอัดได้สูง สรุปง่ายๆครับ Subdrain ที่ออกแบบดี พื้นที่ใช้งานได้จริง ใช้ได้นาน ไม่ต้องซ่อมบ่อย ใช้ Geotextile บวก Drainage Cell หรือ Drain Pipe เท่ากับระบบระบายน้ำใต้ดินที่ครบชุด แล้วถ้าติดตั้งอย่างถูกวิธี งานดี อายุการใช้งานยาวนาน คุ้มค่าแน่นอนครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการให้ Geotextile Thailand ช่วยออกแบบระบบ Subdrain ให้หน้างานของคุณ ติดต่อผมได้เลยนะครับ Geotextile Thailand ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Geotextile Thailand Podcast.
Geotextile เกรดงานวิศวกรรมสำหรับงานวิศวกรรมโยธาและงานปรับปรุงภูมิทัศน์